มีใครไปบ้าง
ไปกับนายกสองคนเอง
มาจริงไง แล้วกลับไปไหนเชียงรุ่ง
ก็อยู่บนนั่นแหละอยู่ที่อยู่บน
น่าจะกลับมาแล้วว่า สพบ้าง
เออมาเร็วเร็ว
ข่าวของจังหวัด มันจะมาเมื่อไหร่ไม่ในปุ๋ยเนี่ยเซ็งจอร์ดละ
เริ่มต้นเท่าที่ที่สองพันขึ้นไป
นี่รูปอะไรครับที่ อันที่วาดนี่รูปอะไรครับ
มันอยู่ที่อัน
พระพิฆเนศ
ขนาดครับปันกับนี้ครับ
มันอยู่ดียากหรือง่ายใช่ไหม
ครับอยากง่ายก็อันขนาดขนาดเฟรมเลยมันเฟรมน้อยกับนี้เฟรมนี้กับนี้สักปันขึ้นกับนี้
ง่ายยาก ส่วนมากถ้าให้วาดขอให้วาดนี่ประมาณสักกี่อาทิตย์กี่วัน
ผมนี่สิบกว่าปีแล้ว พิมพ์เอาปืนก็พิมพ์เนี่ยสมัยนั้นเนาะ
อืม
มาเอาผมนี่หมดแล้ว ก็นี่แฟนน้อยบ่ได้ทำไง
พิมพ์ปะก่ายอ่ะวันวันนึงทุกเช้า
พิมพ์สาว
เอาไหนจะเอาค่อยมาคุยกับร้อยเวร
เออดูสำคัญใช่ไหม
ใช่ผมนี่ไปดูเองเลย ผมก็เปิดดูทุกวันจนมาสมัยของ รองตี้เท่านั้นนะที่ว่าไม่ได้ไม่ได้ นั่งเฝ้าเฝ้าไปเฝ้ามาที่อะไรอ่ะพุ่มกลับว่าขาวๆหน่อย
ผมฟังโต๊ะเลย
พี่ป๊อปเหรอที่รู้จักเคยพ้นลง
ครับ ผมนี่อยู่ตลอดไง
ฝีมือนะ
ตลอดพี่ไม่เจอ
ข่าวอาชญากรรมทุกวัน ลงไทยรัฐทุกวันเลย ดังนะ
พี่
เจ็ดแปดปีแล้วเนาะเพราะทำไทยรัฐก็เกือบสองปีอะที่มาอยู่ที่เราเจอกันอะทำไทยรัฐอะ เจ็ดแปดปีอะ แต่ว่าก็ทำข่าวส่วนตัวตอนนี้
ผู้หมวดมีแรงบันดาลใจไงครับอ่าวาดภาพไปด้วยทำงานไปด้วยนี่ยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อ อ๋อเพื่ออ่าให้มีสมาธิ ในการทำงานเนาะแล้วก็ ไม่ต้องไปไหนไงเพื่อไม่ต้องไปไหน ไกลๆไงต้องอยู่ที่งานทำงานอยู่กับงานครับ เนาะ
อืม
แล้วก็เผื่อเกษียณปุ๊บก็ทำงานได้เลยเขียนรูปได้เลยครับ
อืมแล้วเราเราไปเรียนมาหรือยังไงครับรูป
ก็เรียนมาด้วยแล้วก็เรียนที่ YouTube ด้วยครับ
อ๋อหมายถึงว่าฝึกเองฝึกจาก YouTube
ฝึกเอง ครับ YouTube ด้วย
อืมทำทำแบบนี้มานานยังครับ
ประมาณ สสประมาณสี่ปีนะสองสามปีตั้งตั้งแต่โควิด ตั้งแต่โควิดนะฮะ
อืม ครับแล้วแล้วภาพที่วาดเสร็จนี้เอาไปจำหน่ายหรือเอาไปตรงไหนยังไงฮะ
อ๋อจำหน่ายบ้างแล้วก็เป็นมอบเป็นของที่ระลึก ให้ ให้ อ่า ผู้ที่เกษียณด้วยแล้วก็ผู้ที่ย้ายอะไรพวกนี้ครับ ครับ
อืมครับแต่ที่วาดไปนี่ประมาณกี่ร้อยรูปได้พอจะทราบไหมครับ
ประมาณ ร้อยร้อยเกือบสองร้อยอ่ะร้อยกว่าครับร้อยกว่าภาพแล้ว
ผู้หมวดวาดผู้เอ่อภาพแนวไหนฮะที่ส่วนใหญ่ถนัดหรือว่าได้ทุกภาพเลยครับ
ได้ทุกภาพ
ครับ
ได้ทุก อย่างครับ เพิ่งเพิ่งหัด
อื
<laughs> เพิ่งเพิ่งหัดมา
ม
ช่วงโควิดนะครับ
อ๋อหมายความว่าช่วงที่ว่างยังไม่มีงาน
ครับ
อะไรนี่ก็วาดภาพไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
อ๋อครับทางผู้ท่านผู้บังคับบัญชานี่เขาเห็นแล้วเขา
ก็สนับสนุนก็ไม่เป็นไรก็เขียนไปเพราะว่างานเรามัน
บอกว่าไงนะ
มันทำก็เสร็จแล้วไงมันไม่มีแต่ว่า มัน มันมัน รอ รอรอพิมพ์มือผู้ต้องหาอย่างเดียว
ครับครับ
ครับมันมีอะไรครับ